สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมนะครับ วันนี้ก็อากาศกทมหนาวมากจริงๆนะครับ ผมมีกิจกรรมหลายๆอย่างเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมเองก็เคลียร์เรื่องของตัวงานที่ติดๆค้างๆไว้นะครับ โดยเฉพาะตัว ปัญหาต่างๆของเพื่อนๆนะครับ ที่ช่วยให้เข้ามาแก้ไขให้นะครับ กับตัวอาการเสีย อาการจอย drift ของตัว Joy Controller DualSense นะครับของ PlayStation 5 นั่นเองนะครับที่วันนี้นะครับ ทางผมเองนั้นก็เคยแนะนำเพื่อนๆไปแล้วใช่ไหมครับในร้านซ่อมนะครับที่ห้างเมกาพลาซ่าหรือว่าที่สะพานเหล็กนะครับว่ามีร้านต่างๆมากมายนะครับแต่ร้านต่างๆเนี่ยที่ผมชอบใช้บริการนะครับที่เวลาเพื่อนๆมีปัญหาอะไรเนี่ยโดยเฉพาะตัว Joy Controller DualSense ของ PS5 ที่เกี่ยวกับอาการจอย drift เนี่ยผมก็มักจะเลือกที่ร้านช่างเล็กนะครับช่างเล็กนะครับซึ่งเพื่อนๆบางคนเนี่ยที่เข้ามาสอบถามทางหลังไมค์เนี่ยก็จะไปกันเองนะครับหรือบางคนก็อาจจะไหว้วานให้ผมนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยบางครั้งก็จะมีธุระที่ไปบันทึกคลิปต่างๆเนี่ยในที่ห้างเมกาพลาซ่าอยู่แล้วนะครับแต่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ คิวหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับแทบจะไม่ได้ไป แวะเยี่ยมเยียนที่ห้างเมกาพลาซ่าเลยนะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นวันในรอบเดือนหรือว่าเกือบ2เดือนเลยก็ว่าได้นะครับที่ผมเนี่ยได้แวะเข้าไปที่ห้างเมกาพลาซ่านะครับซึ่งอาการเคสของตัวจอย drift เนี่ยเพื่อนๆเนี่ย
ใช่ เมื่อเก่ง ไม่ได้แต่เก่ง
ได้ไปหาช่างเล็กเองนะ
คนบ่อใส่เฟือกว่าไม่ต้อง
แล้วคราวนี้ก็เหมือนกับว่าน่าจะไปซ่อมหลายตัวแหละแล้วคราวนี้มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่อาการ drift เนี่ยมันยังเป็นอยู่นะครับยังเป็นอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าทางช่างเล็กเนี่ยเขาจะติดวอย นะครับติดวอยประกันเอาไว้อยู่นะครับว่าถ้ามันมีปัญหาในช่วงสักประมาณสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยก็เข้ามา ทำการแก้ไขได้นะครับซึ่งวันนี้ผมเองก็แวะเข้าไปนะครับก็จัดการให้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับช่างเล็กเขาไม่ได้ คิดอะไรเพิ่มนะครับเพราะยังอยู่ในเงื่อนไขอยู่นะครับซึ่งอาการจอย drift เนี่ยก็เป็นอาการยอดนิยมนะครับผมก็สอบถามไปเรื่องของตัว Hall Effect ด้วยนะครับว่าจะเอายังไงดีนะครับเพราะช่างเล็กก็บอกว่าแกก็เริ่มที่จะลองสั่งตัวอะไหล่ตัวนี้มาบ้างได้เหมือนกันนะครับเพราะก็มีเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนที่สั่งตัวก้านอนาล็อกแบบนี้มาอยู่นะครับแต่ในเรื่องของความนิ่งความแม่นยำเนี่ยกับเกมแนว FPS เนี่ยช่างเล็กก็
สมุด
ให้ความคิดเห็นว่าเหมือนกับว่าความไวนะครับความไวนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเดี๋ยวรอดูกันในเรื่องของจูน calibrate ต่างๆนะครับหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองใช้งาน
จะ
จอย controller DualSense นะครับที่เป็นแบบ Hall Effect แล้วนะครับก็เข้ามาบอกกล่าวกันได้นะครับว่า ข้อดีข้อเสียต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันแตกต่างกับตัวก้านอนาล็อกตัวเดิมนะครับตัวเดิมของตัว Joy Controller DualSense นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมไปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าสภาพห้างเมกาพลาซ่าเนี่ยค่อนข้างคึกคักมากเลยนะครับมากเลยนะครับแล้วก็เกมเมอร์ ที่ได้รับความนิยม สุดๆเนี่ยก็ยังคงยกให้ทาง Nintendo นะครับ Nintendo Switch นะครับไปร้านไหนเนี่ยก็จะมีคนที่เข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาซื้อนะครับ ตัวเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยอยู่เป็นเนืองๆเลยนะอยู่เป็นเนืองๆเลยที่ผมเดินสำรวจนะครับแล้วก็สินค้าต่างๆพวก Art Toy นะครับพวก ตัวโมเดล figure เนี่ยก็มีคนให้ความสนใจเยอะมากเลยทีเดียวเพราะมันก็เป็นของสะสมหรือว่าของเล่นชิ้นหนึ่งนะครับที่ หลายๆคนก็เลือกที่จะให้เป็นของขวัญในวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับก็ถ้าใครไปชั้นบนสุดนะครับโอ้โหเรียกว่าแทบจะ ชั้นแตกกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเข้ามาช้อปปิ้งกันนะครับโดยเฉพาะสาวๆนะครับเพราะว่าการออกแบบการดีไซน์ของตัวพวก art toy เดี๋ยวนี้นะครับค่อนข้างที่จะ มีความน่ารักนะครับแล้วก็มี ความสวยงามแล้วก็เป็นของสะสมได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาสอบถามนะครับหลังไมค์ก็อย่างเช่นตัวการเสียของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว Xbox One นะครับรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับก็เข้ามาสอบถามเหมือนกันว่าจะหาร้านไหนดีนะครับผมก็ลองสอบถามช่างเล็กดูนะว่าอาการเสียที่เพื่อนๆเข้ามาสอบถามเนี่ยอย่างเช่นตัวอาการแบบ เสียบ
อ่า
จอภาพแล้วภาพไม่ติด
มันจะเหมือนกันไหมก็
นะครับภาพไม่ติดก็คือเปิดเครื่องติดนะแต่ภาพไม่มานะครับภาพไม่มานะครับช่างเล็กก็อธิบายว่า
คล้ายๆกัน ถ้าของฟัง Microsoft อ่า
มันก็มีหลายสาเหตุนะแต่สาเหตุที่เป็นยอดนิยมเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไปคิดถึงตัวพอร์ต HDMI นะครับว่ามันอาจจะเสียหรือหักหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ไอตัวพอร์ต HDMI ตัวนั้นมีปัญหานะครับก็จะเป็นในตัวชิปภาคควบคุมนะครับที่ช่างเล็กก็บอกเลยว่าของทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation เนี่ยก็เป็นอาการยอดนิยมเหมือนกันนะครับก็จะต้องสั่งอะไหล่ตัวนี้เข้ามาเปลี่ยนนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามราคาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ผมถ่ายเอาไว้นะครับเพราะว่า ตัวเรื่องของการขนส่งเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องติดต่อหลังไมค์กลับไปที่ช่างเล็กดูนะครับว่าจะคิดค่าบริการอะไรยังไงนะครับแต่ทางช่างเล็กบอกว่าส่งมาดูได้นะครับหรือเข้ามาสอบถามราคาแล้วก็อาการเสียต่างๆเนี่ยก่อนได้นะครับให้ประเมินราคากันก่อนนะครับส่วน เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ ลองเลือกร้านอื่นๆเนี่ยในสะพานเหล็กเนี่ยร้านซ่อมต่างๆก็มีเยอะแยะนะครับเยอะแยะนะครับแต่ร้านที่ผมใช้ประจำเนี่ยก็จะอยู่ในโซนของชั้นของช่างเล็กนี่แหละนะครับที่ตรงติดบันไดเลื่อนนะครับแล้วก็มีช่างเล็กอีกเล็กหนึ่งนะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ ท่านนั้นก็จะค่อนข้างเชี่ยวชาญพวก Joy-Con ของฝั่ง Nintendo Switch นะครับฝั่ง Nintendo Switch แล้วก็เรื่องของอาการเสียอื่นๆนะครับก็เรียกว่าช่างในสะพานเหล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญในงานซ่อมเนี่ยแทบจะทุกเครื่องเล่นเกมคอนโซลแล้วกันนะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆว่าชอบร้านไหนเป็นพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับหรือราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกใจนะครับเพราะว่าเรื่องของตัวราคาเนี่ยมันก็พูดยากนะครับบางคนอาจจะมองว่า รู้สึกว่าคุยกับร้านนี้แล้วให้ข้อมูลทุกอย่างดูดีกว่านะครับถึงจะมีราคาที่แพงกว่านิดๆหน่อยๆก็อาจจะเลือกใช้บริการร้านเหล่านั้นก็ได้นะครับเรียกว่าแล้วแต่ความสะดวกความชอบของเพื่อนๆนะครับซึ่งผมเองเนี่ยที่ใช้บริการที่สะพานเหล็กเนี่ยก็มีอยู่สักประมาณสัก 3-4 ร้านนะแล้วเดี๋ยววันไหนเนี่ยผมเองจะได้มาแนะนำร้านอื่นๆให้เพื่อนๆได้รับทราบบ้างนะครับแต่ครั้งนี้ขอคิวเป็นของที่ช่างเล็กหน่อยนะครับแล้วก็ช่างเล็กก็บอกมาเหมือนกันว่า ตัว Nintendo Switch นะครับโดยเฉพาะคนไหนที่มีตัวรุ่นโมเดลเก่านะครับที่ออกมาตั้งแต่ปี 2017 2018 2019 แบบนี้นะครับ คนไหนที่มีอาการเครื่องร้อนผิดปกติเนี่ยมันอาจจะเกิดจากตัวซิลิโคนนะครับซิลิโคนของตัว heat pipe นะครับที่เขาทาไว้เนี่ยมันเริ่มที่จะเสื่อมก็คือแข็งกลักเลยนะครับช่างเล็กก็บอกว่ามันมีอยู่ด้วยกันหลายจุดนะไม่ใช่ว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแค่จุดนั้นได้จุดเดียวนะก็มันเหมือนกับว่าจะมีอยู่ประมาณ3จุดที่ทาซิลิโคนไว้อยู่นะครับเปิดมาปุ๊บนะครับแล้วก็ทาต่ออีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยมันมีอาการร้อนผิดปกตินะครับก็ลองปรึกษาทางช่างเล็กได้ดูได้นะครับแต่สำหรับตัว OLED เนี่ยช่างเล็กบอกว่ายังไม่มีนะ เพราะว่ามันยังเป็นตัวโมเดลใหม่อยู่ดังนั้นในเรื่องของตัวซิลิโคนเนี่ยก็คงจะยังอยู่ได้อีกยาวๆนะครับหรือจะเป็นตัวเครื่อง PlayStation 5 นะครับก็เริ่มมีมาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับตัว Liquid Metal นะครับที่มันเริ่ม คล้ายๆว่ามันเริ่มมีสารแปลกปลอมเข้าไปอยู่นะครับก็เหมือนกับว่าพอมันมีความร้อนเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเป็นตัวเขม่าเข้าไปผสมอยู่ในตัว Liquid Metal นะครับมันก็จะทำให้ตัว Liquid Metal เนี่ยมันนำความร้อนเนี่ยได้ไม่เต็ม 100% นะอันนี้ตามข้อมูลที่ช่างเล็กเขาบอกกล่าวมานะครับก็อาจจะต้องเอาแยกไอตัวเขม่าต่างๆเนี่ยที่มันเกิดจากความร้อนเนี่ยสะสมอยู่ในตัว Liquid Metal เนี่ยออกนะครับแล้วก็ทำการ เคลื่อนย้ายตัว Liquid Metal เนี่ยใหม่นะครับแต่ว่าตัว Liquid Metal เนี่ยมันสามารถเก็บดูดมาเก็บไว้ในหลอดก่อนได้นะช่างเล็กบอกนะครับเพราะมันเป็นของเหลวคล้ายๆตะกั่วประมาณนั้นนะครับแต่อันเนี้ยต้องให้มีความเชี่ยวชาญนะเพื่อนๆเพราะว่าช่างเล็กบอกว่าอุปกรณ์เสียต่างๆเนี่ยส่วนมากที่มาถึงมือแกเนี่ย มักจะเป็นอาการเสียที่มาจากอยากลองวิชานะครับแบบเพื่อนๆอยากลองเองอยากลองรื้อเองทำตามคลิป YouTube หรือว่าทางช่อง aconztv ที่สอนเนี่ยบางครั้งเนี่ย ยังไม่ได้มีทักษะหรือว่าประสบการณ์ที่มากพอก็อาจจะทำให้มันเกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นถ้ามีปัญหาแล้วส่งเข้าถึงมือช่าง ดีที่สุดนะครับดีที่สุดนะครับจอย controller ของฝั่ง PlayStation Nintendo นะครับหรือจะเป็นจอย Third Party ต่างๆนะครับช่างเล็กก็บอกว่าได้หมดนะครับส่งมาสอบถามกันดูได้นะครับส่วนในวันนี้นะครับทางผมเองก็เดี๋ยวก็คงจะ ส่งตัวจอย controller ตัวนี้นะให้เพื่อนๆกลับไปนะครับเพราะว่าค้างมาประมาณเกือบ10 วันแล้วนะตัวนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกก็ คิวเนี่ยตามจริง ค่อนข้างแน่นจริงๆนะครับในเรื่องของการทำธุระเพราะว่ามันมีงานด่วนงานนู้นงานนี้นะคะเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีอาการเสียหรือว่า อยากจะซ่อมตัวเครื่องเกมคอนโซลตัวไหนเนี่ยก็ทักกิ้งก้างมาหลังไมค์กันได้นะครับที่ Line ID ของ aconz นะครับทางผมเองเดี๋ยวถ้าแวะไปที่สะพานเหล็กอีกนะครับก็จะแวะเข้าไปนะครับเพื่อแวะเข้าไปส่วนในวันนี้นะครับทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ไม่ได้เล่นเกมฟุตบอลได้แต่เล่นเกมอื่นไม่ได้ก็ต้อง